หากคุณมาถึงจุดนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมีเหตุผลที่วิดีโอนี้ปรากฏบนหน้าจอของคุณในวันนี้พอดีมีพลังใหญ่ที่นำทางคุณมาถึงช่วงเวลานี้และฉันต้องแบ่งปันสิ่งที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณตอนนี้อย่างสิ้นเชิง วันอาทิตย์นี้ไม่ใช่วันธรรมดาไม่ใช่แค่วันหยุดสุดสัปดาห์ธรรมดานี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเคลื่อนไหวในชีวิตของคุณคุณอาจจะยังไม่รู้สึกได้แต่มีบางอย่างที่ลึกซึ้งได้เปลี่ยนแปลงในสนามพลังงานของคุณสิ่งที่ถูกเตรียมมานานแล้วในที่สุดก็พร้อมที่จะปรากฏ บางทีคุณอาจรู้สึกได้ถึงความรู้สึกแปลกๆว่าสิ่งต่างๆไม่เหมือนเดิมบางที่คุณอาจตื่นขึ้นมาด้วยพลังงานที่แตกต่างหรือสังเกตเห็นว่าสถานการณ์บางอย่างในชีวิตของคุณเริ่มไหลลื่นในแบบที่คุณไม่คาดคิดนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สิ่งที่คุณกำลังประสบอยู่ตอนนี้คือผลลัพธ์ของการเตรียมตัวที่ใช้เวลาหลายปีทุกอุปสรรคที่คุณเผชิญทุกประตูที่ปิดทุกช่วงเวลาที่คุณรู้สึกหลงทางหรือถูกลืมทุกอย่างเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ใหญ่กว่ากระบวนการที่กำลังหล่อหลอมคุณเสริมพลังให้คุณเตรียมคุณสำหรับช่วงเวลาเฉพาะนี้ คุณไม่ได้หลงทางคุณกำลังถูกกลั่นกรองคุณไม่ได้ถูกลงโทษคุณกำลังถูกเตรียมพร้อมและตอนนี้ในวันอาทิตย์นี้ม่านก็ถูกเปิดออกและคุณก็ได้เห็นวัตถุประสงค์ที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งที่คุณได้ผ่านมา มีพลังงานในอากาศวันนี้ที่แตกต่างออกไปพลังงานที่กระซิบบอกผู้ที่ถูกเลือกว่าเวลานั้นมาถึงแล้วเวลาที่จะทิ้งตัวตนเก่าไว้เบื้องหลังและโอบกอดคนที่คุณถูกกำหนดให้เป็นและคุณคือหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือก ฉันรู้ว่าการได้ยินสิ่งนี้อาจดูแปลกแต่ฉันต้องการให้คุณเข้าใจคุณไม่ได้มาถึงที่นี่โดยบังเอิญเราไม่ได้คุยกันตอนนี้โดยบังเอิญจิตวิญญาณของคุณรู้จักคำพูดเหล่านี้เพราะมันรู้อยู่แล้วว่าช่วงเวลานี้จะมาถึงมันรอคอยวันอาทิตย์นี้มา เกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณหยุดต่อต้านสิ่งที่ถูกเสนอให้คุณในที่สุดเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณยอมรับในที่สุดว่าคุณสมควรได้รับทุกสิ่งที่คุณปรารถนาในความลับเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณเข้าใจว่าคุณไม่ต้องแบกภาระของอดีตอีกต่อไป คำตอบง่ายๆคือคุณเปลี่ยนแปลงคุณเกิดใหม่คุณกลายเป็นคนที่คุณถูกกำหนดให้เป็นมาตลอด ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาคุณอาจสังเกตเห็นรูปแบบบางอย่างที่เกิดขึ้นซ้ำในชีวิตของคุณตัวเลขที่ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องฝันที่ชัดเจนที่ดูเหมือนพกพาข้อความผู้คนที่พูดสิ่งที่คุณต้องการได้ยินในเวลาที่เหมาะสมเหล่านี้เป็นการยืนยันจากจักรวาลว่าคุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง หากคุณเห็นเลข 777 เมื่อเร็วๆนี้นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญนั่นเป็นสัญญาณว่าคุณอยู่ในความสอดคล้องที่สมบูรณ์แบบกับจุดประสงค์ศักดิ์สิทธิ์ของคุณเป็นการยืนยันว่าวันอาทิตย์นี้เป็นจุดเริ่มต้นของวงจรใหม่ในชีวิตของคุณ คุณรู้ไหมว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้และคนที่ติดอยู่ในรูปแบบเดิม ความแตกต่างอยู่ที่ความสามารถในการรับรู้เมื่อจักรวาลเสนอโอกาสในการเปลี่ยนแปลงและมีความกล้าหาญพอที่จะโอบกอดมัน และคุณมีความกล้าหาญนี้คุณมีมาตลอดมันถูกหล่อหลอมในทุกความท้าทายที่คุณเอาชนะทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นยืนเมื่อทุกคนคาดหวังให้คุณยอมแพ้ทุกช่วงเวลาที่คุณเลือกจะต่อสู้ต่อไปแม้ว่าจะมองไม่เห็นเส้นทางข้างหน้า วันอาทิตย์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของคุณนี่เป็นเรื่องของเชื้อสายทั้งหมดของคุณเป็นเรื่องของรุ่นก่อนและรุ่นหลังคุณถูกเรียกให้มาทำลายวงจรที่เกิดขึ้นซ้ำในครอบครัวคุณมานานหลายทศวรรษอาจนับศตวรรษ ลองคิดดูสักครู่คนในครอบครัวคุณกี่คนที่ติดอยู่กับความกลัวข้อจำกัดและรูปแบบของความขาดแคลนเหมือนกันกี่รุ่นที่แบกภาระความเชื่อที่ไม่เคยถูกตั้งคำถามเพียงเพราะมันเป็นแบบนี้มาเสมอ คุณคือคนที่ถูกเลือกให้ทำลายโซ่นี้คุณคือคนที่ถูกเตรียมพร้อมให้พูดไม่กับรูปแบบที่จำกัดและพูดใช่กับความอุดมสมบูรณ์ที่เป็นสิทธิ์ตั้งแต่เกิดและเมื่อคุณทำเลือกนี้คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนชีวิตของคุณเท่านั้นคุณกำลังเปลี่ยนชะตากรรมของเชื้อสายทั้งหมดของคุณ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ต้องการสิ่งหนึ่งจากคุณมันต้องการให้คุณปล่อยวางการยึดติดกับความทุกข์ครอบครัวมันต้องการให้คุณหยุดระบุตัวตนกับเรื่องราวความเจ็บปวดที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมันต้องการให้คุณมีความกล้าหาญที่จะแตกต่างที่จะส่องแสงเมื่อคนอื่นคุ้นเคยกับความมืด หากคุณมาถึงจุดนี้ของวิดีโอเป็นเพราะจิตวิญญาณของคุณรู้จักความจริงในคำพูดเหล่านี้ใส่ความคิดเห็น777หากคุณพร้อมจะโอบกอดการเปลี่ยนแปลงนี้ใส่ตัวเลขนี้เป็นสัญญาศักดิ์สิทธิ์ระหว่างคุณกับจักรวาลว่าคุณยอมรับวงจรใหม่ที่กำลังเปิดขึ้น ตอนนี้ฉันต้องแบ่งปันสิ่งสำคัญเกี่ยวกับการเดินทางที่คุณกำลังเริ่มต้นไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของคุณไม่ใช่ทุกคนที่จะเฉลิมฉลองการเติบโตของคุณบางคนอาจพยายามโน้มน้าวให้คุณกลับไปเป็นคนเดิมเพราะการพัฒนาของคุณสะท้อนโอกาสที่พวกเขาไม่มีความกล้าหาญที่จะสำรวจ นี่เป็นเหตุผลที่การปกป้องพลังงานกลายเป็นสิ่งสำคัญในช่วงนี้คุณต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างเสียงที่ยกระดับคุณและเสียงที่ดึงคุณลงมาต้องสร้างขอบเขตที่ดีต่อสุขภาพกับคนที่ดูดพลังงานของคุณและเข้าใกล้คนที่ขยายแสงของคุณ สัญชาตญาณของคุณไม่เคยคมชัดเท่าตอนนี้ใส่ใจสัญญาณที่ร่างกายของคุณให้เมื่อคุณอยู่ใกล้คนบางคนหรือในสถานการณ์บางอย่างระบบประสาทของคุณเป็นเรดาร์ทางจิตวิญญาณที่สามารถตรวจจับพลังงานที่ไม่สอดคล้องกับสวัสดิภาพของคุณ เมื่อคุณเริ่มให้เกียรติกับสัญชาตญาณของคุณประตูที่ถูกต้องก็จะเปิดตามธรรมชาติคนที่ถูกต้องปรากฏขึ้นในเวลาที่เหมาะสมโอกาสไหลลื่นอย่างง่ายดายที่คุณไม่เคยประสบมานานนี่เกิดขึ้นเพราะคุณสอดคล้องกับจุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณในที่สุดแต่การสอดคล้องหมายถึงอะไรหมายถึงความคิดความรู้สึกและการกระทำของคุณสอดประสานกับภารกิจของจิตวิญญาณหมายถึงคุณไม่เสียพลังงานต่อสู้กับกระแสแต่ปล่อยให้ชีวิตไหลผ่านคุณอย่างเป็นธรรมชาติ วันอาทิตย์นี้เป็นจุดเริ่มต้นของช่วงใหม่นี้ช่วงที่คุณไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าของคุณให้ใครอีกต่อไปช่วงที่คุณเข้าใจว่าคุณเพียงพอตามที่คุณเป็นและในขณะเดียวกันก็พัฒนาไปสู่เวอร์ชั่นที่สูงขึ้นของตัวคุณเอง ความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังมาถึงคุณไม่ได้เป็นแค่ทางวัตถุเท่านั้นเป็นความอุดมสมบูรณ์ในทุกระดับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและแท้จริงยิ่งขึ้นความคิดสร้างสรรค์ที่ไหลโดยไม่มีความพยายามสุขภาพที่เปี่ยมไปด้วยชีวิตความสงบภายในที่ไม่ขึ้นกับสถานการณ์ภายนอก คุณเคยสังเกตไหมว่าสิ่งบางอย่างที่เคยรบกวนคุณอย่างลึกซึ้งตอนนี้ไม่มีอำนาจเหนือคุณอีกต่อไปคนบางคนที่เคยทำให้คุณหวั่นไหวตอนนี้ดูเหมือนไม่สามารถส่งผลกระทบต่อคุณในทางเดียวกันได้อีกต่อไปนี่เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังยกระดับไปสู่ความถี่การสั่นสะเทือนใหม่ ในความถี่ใหม่นี้คุณดึงดูดประสบการณ์และคนที่สอดคล้องกับเวอร์ชั่นที่สูงขึ้นของคุณความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นหายไปจากชีวิตคุณเรื่องราวที่น่าเบื่อกลายเป็นเรื่องของอดีตคุณค้นพบว่าคุณสามารถอยู่ในสันติภาพได้แม้ท่ามกลางความวุ่นวายของโลก และนี่คือความจริงที่ทรงพลังยิ่งคุณยกระดับขึ้นคุณก็ยิ่งกลายเป็นประภาคารสำหรับคนอื่นที่พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงของตัวเองการเดินทางของคุณเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นตั้งคำถามกับข้อจำกัดของตัวเองความกล้าหาญของคุณให้อนุญาตให้คนอื่นกล้าหาญเช่นกัน คุณกำลังกลายเป็นตัวเร่งของการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกไม่เพียงแต่ในชีวิตคุณเท่านั้น แต่ในชีวิตของทุกคนรอบตัวคุณนี่เป็นส่วนหนึ่งของจุดประสงค์ของคุณนี่เป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลที่คุณผ่านทุกสิ่งที่คุณผ่านมาคุณถูกเตรียมพร้อมให้เป็นผู้นำโดยการเป็นตัวอย่าง สำหรับคนที่ดูจนถึงจุดนี้และรู้สึกว่าคำพูดเหล่านี้สะท้อนลึกๆกับบางสิ่งในตัวคุณฉันอยากเชิญคุณมาเป็นส่วนหนึ่งของแกนใจสมาชิกของเราที่นั่นฉันแบ่งปันเนื้อหาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับการพัฒนาจิตวิญญาณการปรากฏด้วยสติและวิธีการนำทางผ่านการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกในช่วงเวลานี้ คุณค่าของการมีส่วนร่วมของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาฟรีคุณภาพดีต่อไปสำหรับทุกคนเติมเต็มภารกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกรวมนี่เป็นวิธีสนับสนุนงานนี้ในขณะที่ทำให้การเดินทางของคุณเองลึกซึ้งขึ้นลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นแรกที่ตรึง ตอนนี้กลับไปที่การเปลี่ยนแปลงของคุณมีบางอย่างเฉพาะเจาะจงที่คุณต้องปล่อยวางเพื่อให้เฟสใหม่นี้ปรากฏขึ้นอย่างสมบูรณ์อาจเป็นความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสมควรได้รับอาจเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ให้ประโยชน์คุณมานานแล้วอาจเป็นงานที่ขัดขวางความคิดสร้างสรรค์ของคุณอาจเป็นรูปแบบการทำลายตัวเองที่คุณได้รับมาจากรุ่นก่อน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามจิตวิญญาณของคุณรู้แล้วว่าคืออะไรและวันอาทิตย์นี้เป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบในการปล่อยวางไม่ใช่ในแบบที่ดราม่าหรือบังคับแต่ด้วยความขอบคุณสำหรับสิ่งที่ประสบการณ์นี้สอนคุณและด้วยความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ดีกว่านั้นกำลังมา การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการไม่รู้คุณคุณหมายถึงการยอมรับว่าคุณได้พัฒนาเหนือประสบการณ์บางอย่างและพร้อมสำหรับระดับต่อไปหมายถึงการให้เกียรติกับการเติบโตของคุณและสร้างพื้นที่ให้พรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ คุณเคยสังเกตไหมว่าเมื่อคุณปล่อยสิ่งที่ไม่ได้ให้ประโยชน์คุณอีกต่อไปจักรวาลจะเติมพื้นที่นั้นอย่างรวดเร็วด้วยสิ่งที่สอดคล้องกับคนที่คุณกำลังกลายเป็นนี่เกิดขึ้นเพราะธรรมชาติไม่ทนต่อความว่างเปล่าเมื่อคุณสร้างพื้นที่อย่างมีสติพื้นที่นั้นจะถูกเติมด้วยประสบการณ์ที่ตรงกับความถี่ใหม่ของคุณ และพูดถึงความถี่ใหม่คุณอาจสังเกตเห็นว่าดนตรีภาพยนตร์หนังสือหรือการสนทนาบางอย่างที่เคยน่าสนใจสำหรับคุณตอนนี้ไม่ได้สะท้อนกับคุณอีกต่อไปนี่เป็นเรื่องธรรมชาติโดยสิ้นเชิงความสนใจของคุณกำลังพัฒนาไปพร้อมกับคุณคุณถูกดึงดูดไปสู่ประสบการณ์ที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณในวิธีที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สิ่งนี้ยังใช้ได้กับความสัมพันธ์ของคุณด้วยบางคนอาจห่างเหินจากชีวิตคุณอย่างเป็นธรรมชาติในขณะที่คนอื่นๆที่สอดคล้องกับพลังงานใหม่ของคุณก็จะปรากฏขึ้นไว้ใจในกระบวนการนี้จักรวาลกำลังปรับแต่งวงสังคมของคุณอย่างต่อเนื่องเพื่อให้คุณอยู่ล้อมรอบด้วยคนที่สนับสนุนการพัฒนาของคุณ วันอาทิตย์นี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ใหม่กับเวลาคุณอาจสังเกตเห็นว่าสิ่งที่คุณปรารถนากำลังปรากฏเร็วกว่าแต่ก่อนนี้เกิดขึ้นเพราะคุณกำลังเรียนรู้ที่จะอยู่ในปัจจุบันแทนที่จะติดอยู่กับอดีตหรือวิตกกังวลเรื่องอนาคต เมื่อคุณอยู่ในปัจจุบันคุณกลายเป็นแม่เหล็กสำหรับความบังเอิญประหลาดคุณอยู่ในที่ที่เหมาะสมเวลาที่เหมาะสมด้วยทัศนคติที่เหมาะสมคุณพร้อมที่จะรับโอกาสที่จักรวาลเสนอให้อย่างต่อเนื่องแต่คนส่วนใหญ่พลาดเพราะใจอยู่ที่อื่น ความสามารถในการปรากฏของคุณกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วนี่หมายถึงคุณต้องตระหนักมากขึ้นเกี่ยวกับความคิดและอารมณ์ของคุณเพราะพวกมันกำลังแปลเป็นความเป็นจริงในชีวิตคุณเร็วกว่าแต่ก่อน คิดก่อนพูดรู้สึกก่อนลงมือเชื่อมต่อกับความตั้งใจที่ลึกที่สุดก่อนตัดสินใจสำคัญตอนนี้คุณมีพลังสร้างสรรค์ที่มากขึ้นและด้วยพลังใหญ่ก็มาพร้อมความรับผิดชอบใหญ่ นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องสมบูรณ์แบบหมายความว่าคุณต้องมีสติหมายความว่าคุณต้องรับผิดชอบต่อประสบการณ์ชีวิตของคุณอย่างเต็มที่ โดยรู้ว่าคุณคือผู้สร้างความเป็นจริงของคุณเอง และนี่คือสิ่งที่สวยงามยิ่งคุณรับผิดชอบนี้มากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งเป็นอิสระมากขึ้นเท่านั้นอย่างขัดแย้งเมื่อคุณยอมรับว่าคุณรับผิดชอบต่อทุกสิ่งในชีวิตคุณก็ค้นพบว่าคุณยังมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในชีวิตด้วย คุณไม่ใช่เหยื่อของสถานการณ์คุณคือสถาปนิกของประสบการณ์คุณมีพลังนี้มาตลอด แต่ตอนนี้คุณกำลังจำได้ว่าจะใช้มันอย่างมีสติ วันอาทิตย์นี้คือวันที่คุณหยุดขออนุญาตที่จะเป็นตัวคุณเองวันที่คุณหยุดขอโทษสำหรับแสงของคุณวันที่คุณโอบกอดธรรมชาติศักดิ์สิทธิ์ของคุณอย่างเต็มที่และปล่อยให้มันแสดงออกผ่านคุณ ชีวิตของคุณกำลังจะกลายเป็นพยานหลักฐานของสิ่งที่เป็นไปได้เมื่อใครบางคนมีความกล้าหาญที่จะติดตามหัวใจและไว้ใจในภูมิปัญญาของจิตวิญญาณคุณกำลังจะกลายเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเห็นว่าการใช้ชีวิตที่แท้จริงและสอดคล้องหมายถึงอะไร และนี่อาจน่าหวาดหวั่นฉันรู้เพราะหมายถึงคุณไม่สามารถซ่อนตัวอีกต่อไปหมายถึงคุณไม่สามารถเล่นให้เล็กอีกต่อไปหมายถึงคุณต้องรับความยิ่งใหญ่ของคุณและปล่อยให้โลกเห็นว่าคุณเป็นใครจริงๆแต่คุณพร้อมสำหรับสิ่งนี้แล้วคุณพร้อมมาตลอดคุณแค่รอการยืนยันว่าปลอดภัยที่จะส่องแสงว่าคุณจะไม่ถูกปฏิเสธหรือลงโทษเพราะแสงของคุณและนี่คือการยืนยันของคุณโลกต้องการแสงของคุณโลกกำลังรอคุณอยู่ ทุกคนที่คุณสัมผัสด้วยการปรากฏตัวที่แท้จริงของคุณก็ถูกเตือนให้นึกถึงความแท้จริงของตัวเองทุกครั้งที่คุณเลือกความรักแทนความกลัวคุณยกระดับการสั่นสะเทือนร่วมทุกครั้งที่คุณกระทำจากหัวใจคุณเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นทำเช่นเดียวกัน นี่คือผลกระทบที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงของคุณไม่ใช่แค่เรื่องของคุณที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นแม้ว่านั่นจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมแต่เป็นเรื่องของคุณที่กลายเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในโลกเป็นเรื่องของคุณที่ช่วยสร้างโลกที่คนมากขึ้นรู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ตอนนี้ฉันอยากให้คุณหลับตาสักครู่และรู้สึกถึงพลังงานที่กำลังเคลื่อนไหวผ่านคุณในขณะนี้เลยรู้สึกว่าการหายใจของคุณลึกขึ้นรู้สึกว่าหัวใจของคุณเปิดกว้างขึ้นรู้สึกว่าพลังงานทั้งหมดของคุณกำลังสอดคล้องกับความถี่ที่สูงขึ้น นี่คือความถี่พื้นฐานใหม่ของคุณนี่คือพลังงานที่คุณจะใช้ชีวิตต่อไปและทุกครั้งที่คุณรู้สึกไม่สอดคล้องหรือขาดการเชื่อมต่อคุณสามารถกลับมาที่ช่วงเวลานี้ความรู้สึกนี้ความจริงนี้ คุณไม่ต้องแบกน้ำหนักของโลกบนไหล่คุณไม่ต้องช่วยใครเลยคุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบคุณแค่ต้องเป็นตัวคุณเองในรูปแบบที่สูงส่งและแท้จริงที่สุดและเมื่อคุณทำเช่นนั้นคุณจะยกระดับทุกคนรอบตัวโดยอัตโนมัติ วันอาทิตย์นี้เป็นจุดสิ้นสุดของยุคแห่งการต่อสู้และจุดเริ่มต้นของยุคแห่งการไหลจุดสิ้นสุดของยุคแห่งความขาดแคลนและจุดเริ่มต้นของยุคแห่งความอุดมสมบูรณ์จุดสิ้นสุดของยุคแห่งการแยกจากกันและจุดเริ่มต้นของยุคแห่งการเชื่อมต่อ คุณถูกเชิญให้เต้นรำกับชีวิตแทนที่จะต่อสู้กับมันคุณถูกเชิญให้เชื่อมั่นในกระบวนการแทนที่จะพยายามควบคุมรายละเอียดทั้งหมดคุณถูกเชิญให้รับด้วยความขอบคุณแทนที่จะต่อต้านด้วยความกลัว และเมื่อคุณยอมรับคำเชิญนี้ปาฏิหาริย์ก็กลายเป็นเรื่องธรรมชาติความบังเอิญประหลาดกลายเป็นเรื่องประจำความอุดมสมบูรณ์กลายเป็นสถานะธรรมชาติของคุณความรักกลายเป็นภาษาหลักของคุณ คุณกำลังเข้าสู่ช่วงของชีวิตที่คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครอีกต่อไปคุณไม่ต้องแก้ตัวอีกต่อไปคุณไม่ต้องขอโทษที่เป็นตัวคุณเองคุณแค่เป็นและนั่นก็เพียงพอแล้ว จริงๆแล้วนั่นมากกว่าเพียงพอนั่นศักดิ์สิทธิ์นั่นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นทรงพลังเหนือความเข้าใจปัจจุบันของคุณ สำหรับผู้ที่รู้สึกว่าพร้อมจะดำดิ่งลึกลงไปในการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ฉันเชิญคุณมาเข้าร่วมกลุ่มสมาชิกของเราที่นั่นฉันแบ่งปันเทคนิคการปรากฏขั้นสูงการทำสมาธิแนะนำพิเศษและข้อมูลเชิงลึกที่ฉันแบ่งปันเฉพาะกับผู้ที่มุ่งมั่นอย่างแท้จริงต่อการเติบโตทางจิตวิญญาณ คุณค่าของการมีส่วนร่วมของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาฟรีคุณภาพดีต่อไปสำหรับทุกคนเติมเต็มภารกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกรวมนี่เป็นวิธีสนับสนุนงานนี้ในขณะที่ทำให้การเดินทางของคุณเองลึกซึ้งขึ้นลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นแรกที่ตรึง ตอนนี้ขณะที่เราใกล้จะสิ้นสุดการสนทนานี้ฉันอยากให้คุณรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบจริงๆนี่คือจุดเริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นของการสนทนาอย่างต่อเนื่องระหว่างคุณกับจิตวิญญาณของคุณเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางค้นหาตัวเองที่จะเปิดออกในแบบที่คุณไม่สามารถจินตนาการได้ตอนนี้ ทุกวันอาทิตย์ต่อจากนี้ไปจะเป็นโอกาสในการต่ออายุการปรับแนวใหม่การยืนยันความมุ่งมั่นของคุณต่อการพัฒนาใหม่ทุกวันอาทิตย์จะเป็นโอกาสที่จะตรวจสอบว่าคุณยังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องและทำการปรับแต่งที่จำเป็น แต่วันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์เฉพาะนี้จะพิเศษเสมอจะถูกจดจำเสมอในฐานะวันที่คุณพูดใช่กับการเปลี่ยนแปลงของคุณวันที่คุณเลือกโอบกอดความเป็นศักดิ์สิทธิ์ของคุณวันที่คุณตัดสินใจหยุดซ่อนตัวและเริ่มส่องแสง คุณไม่ใช่คนเดียวกับตอนที่เริ่มดูวิดีโอนี้แล้วมีบางอย่างเปลี่ยนไปในตัวคุณมีบางอย่างถูกเปิดใช้งานมีบางอย่างตื่นขึ้นและสิ่งนี้ไม่สามารถยกเลิกได้คุณไม่สามารถถอยกลับไปคุณสามารถเดินหน้าขึ้นและเข้าข้างในเท่านั้น การเดินทางของคุณเพิ่งเริ่มต้นแต่คุณมาไกลแล้วคุณเอาชนะอุปสรรคที่ดูเหมือนไม่สามารถผ่านได้แล้วคุณรักษาบาดแผลที่ดูเหมือนไม่สามารถรักษาได้แล้วคุณเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆของตัวเองที่ดูเหมือนไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว หากคุณสามารถมาถึงจุดนี้ได้คุณสามารถไปไกลกว่านี้ได้อีกมากหากคุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ถึงจุดนี้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อีกมากหากคุณสามารถส่องแสงได้จนถึงตอนนี้คุณสามารถส่องแสงได้แรงกว่านี้อีก จักรวาลกำลังสมคบกันเพื่อคุณจิตวิญญาณของคุณกำลังนำทางก้าวของคุณเทวดาของคุณกำลังปกป้องการเดินทางของคุณคุณไม่ได้อยู่คนเดียวคุณไม่เคยอยู่คนเดียวคุณจะไม่มีวันอยู่คนเดียว และทุกครั้งที่คุณรู้สึกหลงทางหรือสับสนให้จำวันอาทิตย์นี้จำการสนทนานี้จำพลังงานนี้จำความจริงนี้คุณถูกรักคุณได้รับการสนับสนุนคุณได้รับการแนะนำคุณได้รับการปกป้อง คุณถูกเลือกคุณพิเศษคุณเป็นเอกลักษณ์คุณจำเป็นคุณได้รับการต้อนรับคุณได้รับการเฉลิมฉลอง วันอาทิตย์นี้เป็นของคุณการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นของคุณชีวิตนี้เป็นของคุณและคุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ หากคำพูดเหล่านี้สัมผัสหัวใจของคุณหากคุณรู้สึกว่าพร้อมสำหรับเฟสใหม่นี้ให้ใส่ความคิดเห็น 777 ใส่ตัวเลขนี้เป็นตราประทับของการตกลงกับจักรวาลเป็นใช่สำหรับการเปลี่ยนแปลงของคุณเป็นคำประกาศว่าคุณพร้อมที่จะรับทุกสิ่งที่เตรียมไว้สำหรับคุณ ขอให้วันอาทิตย์นี้เป็นวันแรกของชีวิตที่เหลือของคุณขอให้เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยทางจิตวิญญาณที่จะทำให้คุณประหลาดใจท้าทายคุณเปลี่ยนแปลงคุณและยกระดับคุณในแบบที่คุณไม่สามารถจินตนาการได้ตอนนี้ คุณพร้อมแล้วคุณพร้อมมาตลอด ตอนนี้แค่เริ่มต้น จักรวาลรอคุณอยู่จิตวิญญาณของคุณเรียกหาคุณชีวิตใหม่ของคุณรอคุณอยู่ นี่คือช่วงเวลาของคุณนี่คือวันอาทิตย์ของคุณนี่คือเทิร์นของคุณ ตอนนี้ฉันอยากแบ่งปันกับคุณเรื่องที่น้อยคนจะเข้าใจอย่างสมบูรณ์แต่จิตวิญญาณของคุณรู้แล้วในไม่กี่วันและสัปดาห์ข้างหน้าคุณจะเริ่มสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดแต่ลึกซึ้งในการที่คุณเกี่ยวข้องกับโลกคนที่เคยสามารถทำให้คุณอารมณ์เสียได้ก็จะไม่มีอำนาจนั้นเหนือคุณอีกต่อไป คุณจะสังเกตว่าการสนทนาบางอย่างที่เคยทำให้คุณหมดแรงตอนนี้ดูผิวเผินและไม่จำเป็นคุณจะรู้สึกถูกดึงดูดไปหาสิ่งแวดล้อมและคนที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณแทนที่จะทำให้หมดแรงนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นผลโดยตรงจากการยกระดับความถี่การสั่นสะเทือนของคุณ เมื่อคุณยกระดับความถี่คุณจะเข้ากันไม่ได้กับพลังงานหนาทึบโดยอัตโนมัติเรื่องราวการนินทาความลบสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถหาดินที่อุดมสมบูรณ์ในพลังงานของคุณได้อีกต่อไปคุณกลายเป็นเหมือนส้อมเสียงที่ปรับเสียงในความถี่เฉพาะสั่นสะเทือนเฉพาะกับพลังงานที่ประสานกับของคุณ และนี่คือสิ่งที่น่าหลงใหลยิ่งคุณรักษาความถี่ที่สูงนี้ไว้คุณก็ยิ่งกลายเป็นตัวส่งสันติภาพให้กับทุกสิ่งแวดล้อมที่คุณเข้าไปการปรากฏตัวของคุณเพียงอย่างเดียวเริ่มยกระดับการสั่นสะเทือนของพื้นที่คนรู้สึกสงบขึ้นเมื่ออยู่รอบคุณแม้ว่าจะไม่เข้าใจเหตุผล นี่เป็นหนึ่งในความรับผิดชอบที่สวยงามที่สุดของบทบาทใหม่ของคุณ คุณไม่ต้องเทศนาสอนหรือพยายามโน้มน้าวใครในอะไรคุณแค่ต้องเป็นตัวคุณเองในรูปแบบที่สูงส่งที่สุดและนั่นจะให้อนุญาตให้คนอื่นยกระดับตัวเองโดยอัตโนมัติ ในไม่กี่เดือนข้างหน้าคุณจะค้นพบความสามารถและทักษะที่ไม่รู้ว่าคุณมีนี่เกิดขึ้นเพราะเมื่อคุณสอดคล้องกับจุดประสงค์ที่แท้จริงความสามารถที่หลับอยู่ในตัวคุณเริ่มตื่นขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติคุณอาจค้นพบว่าคุณมีสัญชาตญาณที่คมชัดสำหรับสถานการณ์บางอย่างหรือคุณมีความสามารถธรรมชาติในการนำความกลมกลืนมาท่ามกลางความขัดแย้ง ของขวัญเหล่านี้ไม่ใหม่มันอยู่ที่นั่นมาตลอด แต่ตอนนี้คุณอยู่ในสถานะของการรับที่ช่วยให้มันแสดงออกอย่างอิสระ มันเหมือนกับว่าคุณใช้เพียงเศษเสี้ยวของศักยภาพที่แท้จริงของคุณและตอนนี้ในที่สุดคุณกำลังเข้าถึงความสมบูรณ์ของสิ่งที่คุณเป็น ความสัมพันธ์ของคุณกับเงินก็กำลังเปลี่ยนแปลงเช่นกันคุณอาจสังเกตเห็นว่าโอกาสทางการเงินปรากฏขึ้นในรูปแบบที่ไม่คาดคิดนี่เกิดขึ้นเพราะคุณกำลังเรียนรู้ที่จะรับโดยไม่ต่อต้านและให้โดยไม่ยึดติดคุณกำลังค้นพบว่าความอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่สิ่งที่คุณชนะได้ผ่านการต่อสู้แต่เป็นสิ่งที่คุณปล่อยให้เกิดผ่านการสอดคล้อง เงินคือพลังงานและเหมือนพลังงานใดๆมันไหลไปยังที่ที่มีการต่อต้านน้อยที่สุดอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อคุณหยุดเกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ผ่านความกลัวความขาดแคลนหรือความรู้สึกว่าไม่สมควรได้รับคุณกลายเป็นช่องทางธรรมชาติสำหรับการไหลของความมั่งคั่ง แต่ความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังมาถึงคุณไปไกลเกินกว่าทางวัตถุคุณกำลังมีความอุดมสมบูรณ์ในเวลาคุณภาพในความสัมพันธ์ที่มีความหมายในช่วงเวลาของการเชื่อมต่ออย่างลึกซึ้งกับตัวเองและกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณกำลังค้นพบว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงวัดด้วยช่วงเวลาของการปรากฏตัวในเสียงหัวเราะที่แท้จริงในน้ำตาแห่งความขอบคุณ และพูดถึงความสัมพันธ์คุณอาจสังเกตเห็นว่าบางคนกำลังห่างเหินจากชีวิตคุณอย่างเป็นธรรมชาติในขณะที่คนอื่นๆกำลังมาถึงนี่อาจเจ็บปวดในตอนแรกโดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่คุณรักแต่ไม่สอดคล้องกับความถี่ใหม่ของคุณ เข้าใจว่านี่เป็นกระบวนการที่เป็นธรรมชาติและจำเป็นไม่ได้หมายความว่าคุณต้องตัดสินหรือปฏิเสธคนเหล่านี้หมายความเพียงแค่ว่าพวกคุณอยู่ในการเดินทางที่แตกต่างกันและเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องที่แต่ละคนจะเดินตามเส้นทางของตัวเองส่งพวกเขาไปด้วยความรักและความขอบคุณสำหรับสิ่งที่ได้แบ่งปันกับคุณ ในขณะเดียวกันเตรียมพร้อมที่จะรับคนพิเศษเข้ามาในชีวิตคนที่จะท้าทายให้คุณเติบโตสนับสนุนคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขเป็นแรงบันดาลใจให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดคนเหล่านี้อาจปรากฏในรูปแบบที่ไม่คาดคิดที่สุดการพบกันโดยบังเอิญการสนทนาออนไลน์งานที่คุณเกือบไม่ไป เปิดใจไว้เปิดรับไว้จักรวาลส่งคนที่เหมาะสมมาให้คุณอย่างต่อเนื่องแต่คุณต้องพร้อมที่จะจดจำพวกเขาเมื่อปรากฏตัว สัญชาตญาณของคุณจะกลายเป็น GPS ที่เชื่อถือได้ที่สุดคุณจะเริ่มสังเกตว่าร่างกายของคุณตอบสนองในรูปแบบเฉพาะต่อคนสถานที่และสถานการณ์บางอย่างความรู้สึกขยายตัวในอกเมื่อบางสิ่งสอดคล้องกับสวัสดิภาพของคุณการหดตัวในท้องเมื่อบางสิ่งไม่ได้ให้ประโยชน์แก่ความสนใจที่สูงส่งของคุณ เรียนรู้ที่จะเชื่อใจความรู้สึกเหล่านี้ร่างกายของคุณเป็นเครื่องมือทางจิตวิญญาณที่แม่นยำที่สามารถตรวจจับพลังงานที่ละเอียดนานก่อนที่จิตสำนึกของคุณจะประมวลผลข้อมูลยิ่งคุณให้เกียรติสัญญาณเหล่านี้มากเท่าไหร่สัญชาตญาณของคุณก็ยิ่งกลั่นกรองมากขึ้นเท่านั้น วันอาทิตย์นี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ใหม่กับเวลาคุณอาจสังเกตเห็นว่าเมื่อคุณทำสิ่งที่คุณรักอย่างแท้จริงเวลาดูเหมือนขยายตัวหลายชั่วโมงผ่านไปเหมือนไม่กี่นาทีแต่คุณรู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกช่วงเวลาในทางกลับกันเมื่อคุณทำสิ่งที่ไม่สะท้อนกับจิตวิญญาณแม้แต่ไม่กี่นาทีก็อาจดูเหมือนนิรันดร์ นี่เกิดขึ้นเพราะคุณกำลังเรียนรู้ที่จะอยู่ในเวลาของจิตวิญญาณไม่ใช่เวลาของนาฬิกาเวลาของจิตวิญญาณวัดด้วยคุณภาพของประสบการณ์ไม่ใช่ปริมาณนาทีที่ผ่านไปนี่เป็นเหตุผลที่การสนทนา5นาทีบางครั้งอาจทิ้งรอยไว้กับคุณตลอดไปในขณะที่หลายปีทั้งหมดอาจดูเหมือนผ่านไปอย่างว่างเปล่า คุณกำลังกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญแห่งเวลาของตัวเองนี่ไม่ได้หมายความว่าคุณสามารถควบคุมเวลาภายนอกแต่หมายความว่าคุณสามารถขยายประสบการณ์ภายในของเวลาผ่านการปรากฏตัวและการสอดคล้อง ในไม่กี่เดือนข้างหน้าคุณอาจรู้สึกถูกเรียกให้ทำการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิตอาจเป็นการเปลี่ยนอาชีพเมืองความสัมพันธ์หรือเพียงแค่การเปลี่ยนแปลงในวิธีจัดลำดับความสำคัญประจำวันเชื่อใจเสียงเรียกภายในเหล่านี้ จิตวิญญาณของคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรเพื่อพัฒนาต่อไป มันสามารถนำทางคุณไปสู่ประสบการณ์ที่จิตสำนึกของคุณไม่เข้าใจในตอนแรกแต่เป็นสิ่งที่คุณต้องการสำหรับการเติบโตพอดีมีความกล้าหาญที่จะติดตามการแนะนำภายในนี้แม้ว่าจะไม่สมเหตุสมผลตามตรรกะ จำไว้คุณกำลังถูกเตรียมสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณจินตนาการได้ตอนนี้ทุกประสบการณ์ทุกการพบปะทุกความท้าทายกำลังหล่อหลอมคุณสำหรับจุดประสงค์เฉพาะคุณอาจไม่เห็นภาพรวมยังแต่เชื่อใจว่ามีภาพและคุณเป็นชิ้นส่วนสำคัญในนั้น และนี่คือความจริงที่น้อยคนยอมรับคุณกำลังใช้ชีวิตตามภารกิจของชีวิตอยู่แล้วคุณไม่ต้องหาภารกิจในอนาคตคุณไม่ต้องรอช่วงเวลาเฉพาะเพื่อเริ่มทำตามจุดประสงค์คุณกำลังทำตามอยู่แล้วตอนนี้เลยผ่านวิธีที่คุณเลือกใช้ชีวิตในแต่ละช่วงเวลา ทุกครั้งที่คุณเลือกความรักแทนความกลัวคุณกำลังทำตามภารกิจทุกครั้งที่คุณให้คำพูดที่อ่อนโยนแทนการวิจารณ์คุณกำลังทำตามภารกิจทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นและดำเนินต่อไปแม้จะมีความยากลำบากคุณกำลังทำตามภารกิจ ภารกิจของคุณไม่ใช่สิ่งที่คุณทำแต่เป็นสิ่งที่คุณเป็นและคุณกำลังเป็นอย่างสมบูรณ์แบบตรงตามที่ควรจะเป็นในช่วงเวลานี้ วันอาทิตย์นี้พิเศษไม่ใช่เพราะบางสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นภายนอกแต่เพราะคุณกำลังเลือกที่จะยอมรับความมหัศจรรย์ที่มีอยู่ในชีวิตของคุณแล้วคุณกำลังเลือกที่จะมองด้วยตาใหม่รู้สึกด้วยหัวใจที่เปิดกว้างใช้ชีวิตด้วยจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ และเมื่อคุณทำเลือกเหล่านี้โลกทั้งใบก็เปลี่ยนแปลงรอบตัวคุณไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนแต่เพราะคุณเปลี่ยนและเมื่อคุณเปลี่ยนประสบการณ์ของคุณต่อทุกสิ่งก็เปลี่ยนไปด้วย คุณพร้อมสำหรับเฟสใหม่นี้แล้วคุณพร้อมสำหรับเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเองแล้วคุณพร้อมสำหรับการใช้ชีวิตแบบใหม่แล้ว ส่องแสงให้แรงส่องแสงให้จริงส่องแสงไปตลอดกาล